Good morning, student. How are you today? Are you happy? Happy, right? I'm happy too. I'm happy for teaching you today. Okay, and what about the weather today? It's cloudy, and in the morning it was raining, right? It was raining, raining. Raining ก็คืออะไรลูก ฝนตก เช้าฝนตกใช่ไหมคะ นั่นแหละ โอเค Before we going to learn today, I have a mini game. Mini game for you. Okay, follow me. Your right hand, right hand, right hand. มืออะไรลูก Right hand and your left hand. Are you ready? You have to switch. Switch ก็คืออะไรลูก You have to count the number in English. One, two, three, four, five. Okay. นับเป็นอะไรลูก นับเป็นอะไร ใช่ Are you ready? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Okay. Do you know about these picture? These picture is a flag of different country. From different country. What country that you know? You don't know any country?
ไม่หรอ
ไม่รู้เลยสักประเทศเลยเหรอ ไม่รู้เลยเหรอ Germany. Yeah. She is from, do you know? Oh, you have no idea. That is okay. It's Australia. Do you know Australia? The country that has kangaroo. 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 That's it. What about sheep?
เราเรียน Why do we have to learn about country and nationality? ทำไม Why ทำไมเราต้อง Why do we have to study? ทำไมเราต้องเรียนเกี่ยวกับประเทศแล้วก็สัญชาตินี้ด้วย ทำไม เพราะอะไร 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 เพราะว่าการแสดงออก อ๋อ นี่ว่ากัน เรียนเกี่ยวกับประเทศต่างๆ เพราะว่าอะไร ในโลกเราเนี่ยมีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวไหม ไม่ เราอยู่ร่วมโลกกับคนอีกหลายๆ ประเทศทั่วโลกใช่ไหมคะ อย่างใกล้ๆ เราก็มีอะไร ลาว ลาว แคนโบเดีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ใช่ไหม พวกนี้อ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นประเทศเขาเรียกว่าในกลุ่มอาเซียนเหมือนเราใช่ไหม แล้วก็ยังมีข้ามน้ำข้ามทะเลอีก ก็จะมีอะไร อเมริกา ยุโรป พวกนั้นนะ ยุโรปคือทวีป ในทวีปยุโรปมันมีประเทศอะไรบ้าง อังกฤษ อิตาลี เยอรมัน พวกเนี้ย เยอรมนี พวกเนี้ย นั่นแหละ ส่วนประเทศเราเนี่ยไม่ได้มีแค่คนไทยบนโลกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องรู้เกี่ยวกับประเทศหรือสัญชาติต่างๆ เพื่ออะไร ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ประเทศไหนๆ ในแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมเหมือนกันไหม ไม่เหมือนแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันอย่างการสวัสดี สวัสดีคนไทยสวัสดียังไงแต่ถ้าต่างชาติเขามียังไงหรือบางทีเขาก็จะมีวัฒนธรรมกันเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า shake hand ใช่ไหม shake hand เพื่อทักทายนะเห็นไหมว่าวัฒนธรรมเราแตกต่างกันไหมคะแตกต่างกันเราเลยต้องเรียนรู้ว่าเขามาจากประเทศไหนเป็นคนที่ไหน เพื่อที่จะทำไมเราจะได้ปฏิบัติตัวกับเขาถูกอย่างเช่นบาง
ครูหาจากอะไรคะ จับแจกเดี๋ยวจะมีการ์ดคำศัพท์ การ์ดคำศัพท์และ รูปธงชาติเขาเรียกว่า flash card กับ picture card นั่นแหละ flash card ทีนี้เดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มเดี๋ยวแจกก่อนแต่ละกลุ่มอันนี้จัดมาให้แล้ว แต่ละกลุ่มเนี่ยตอนนี้ครูยังไม่ได้สอนถึงวิธีการอ่านคำศัพท์ใช่ไหมแต่หนูมีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะหนูพอลองอ่านเองได้ก่อนที่ครูจะเฉลยสิ่งที่ได้ทำก็คือจะให้แต่ละกลุ่มอะไรคะ match ก็คือจับคู่คำและธงประเทศวางไว้คู่กันโอเคไหมคะเสร็จแล้วจากนั้นให้ทำไมฝึกอ่านฝึกออกเสียงโอเคเดี๋ยวทีนี้ครูจะเดินดูเดี๋ยวจะมีครูเดินดูด้วยโอเคนะคะอ่ะ เริ่มได้เริ่มได้เลยเริ่มได้เลย
Korea, America, American, England, English, India, India, Japan, Japanese, Thailand, Chinese, England, English, Korea, Korean, India, Indian.
เดิน and talk talk คืออะไรคะคุยเดินแล้วก็เดินและคุย แต่ไม่ใช่เดินไปคุยไป จะเป็นเดินหยุดแล้วก็คุยแต่ว่าก่อนที่จะไปกิจกรรมต่อไปได้ เด็กๆจะต้องพูดประโยคอย่างนี้ได้ก่อนเราต้องมาแนะนำตัวว่าเราเป็นใครมาจากไหน และต้องถามเพื่อนได้ว่าเพื่อนเป็นใครเพื่อนมาจากไหน โอเคมาดูอย่างคนนี้อ่านว่าอะไรคะลูก Cloud คอเดล and top top คืออะไรคะ Brazil I am Brazil Brazil Brazilian เขาบอกว่า I am Salvador. I'm from Brazil. I'm
Brazilian
อย่างนี้
From ประเทศ บราซิลบราซิลดังเรื่องอะไรเอ่ยดังเรื่องอะไรรู้ป่ะ Are you ready? Yes. Okay. Here we go.
มาแล้วเพลงที่คุณเคย เดี๋ยวมันไม่ได้เต้นค่ะพี่เดิน คนที่ทำไมอยู่ใกล้เราที่สุด
แต่วันนี้เรามาไม่ครบ
ใช่ไหมลูกเรามีผู้หมายอยู่กับคนที่อยู่ใกล้ที่สุดไปเลยค่ะ
อันนี้เราอย่างนี้ค่ะโอเค ทีนี้แต่ละคนค่ะ
Hi, I am Bai. I am from Korea. I am Korean. Where are you from? Hello. I am Keith. I am from Japan. I am Japanese.
Where are you from? Hello, my name is Faith. I am from Japan. I am Japanese. Where are you from?
I am from India.
I am
I am Indian.
Are you ready for the next activity?
No, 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 no.
No? Yes, okay. Okay, the next activity. You have to present yourself in front of your friend. ต้องออกมา Introduce yourself. เออใช่ Introduce yourself to your friends. Who are you? Where are you from? And what nationality are you? Are you ready? Okay, look at me first. For example. Okay. Okay. Hi. Hi. My name is Ngamta. You can call me Ngam. I'm from India. I'm Indian.
Say thank you แค่นี้
เอา this
แค่นี้เลยได้ไหมคะ Easy peasy โอเค เออ easy peasy มากหมายถึงว่า easy peasy ง่ายง่ายอ่ะโอเค Are you ready? Yeah. Are you ready? โอเคค่ะ Who want to be the first? ใครอยากเป็นแรกใครเป็นแรกได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เอาไม่ยืนตรงนี้เลยลูกตรงนั้น
Hello, my name is Faith. I am from India. I am India.
เฮ้ย I am India. You from India.
I am India.
อ่า
Bye. Thank you.
Oh, clap your hand for him. อ่า So, who be the next? ข้าวหอมโอเคข้าวหอมลุกแล้วมาข้าวหอมลุกค่ะเมื่อกี้อ่ะข้าวหอม Are you ready? อ่าเฮ้ยไม่เธอโชว์ประเทศ
Hello, my name is I
เฮ้ย I am อเมริกาฉันเป็นประเทศอเมริกาเหรอ I am from อะไรก่อนลูกอ่าอเมริกาอ่ะ Very good. อ่า Clap your hand for her.
Where are you from? Where are you from?
เออบอกว่าอะไร Thailand. I am from Thailand. And what nationality are you? Thai. I am Thai. โอเคค่ะต้องเอา Where are you from?
Hello, my name is
Where are you from? Where are you from?
เออบอกว่าอะไร Thailand. I am from Thailand. And what nationality are you? Thai. I am Thai. โอเคค่ะต้องเอา Where are you from?
Hello, my name is
Where are you from? Where are you from?
เออบอกว่าอะไร Thailand. I am from Thailand. And what nationality are you? Thai. I am Thai. โอเคค่ะต้องเอา Where are you from?
Hello, my name is
Where are you from? Where are you from?
เออบอกว่าอะไร Thailand. I am from Thailand. And what nationality are you? Thai. I am Thai. โอเคค่ะต้องเอา Where are you from?
Hello, my name is
มองหน้าสิอ่ะ Sam, where are you from?
Hello, my name is Sunny. I am from Thailand. From Thailand.
เอาใหม่ Where are you from? What are you? เออเนี่ยเห็นไหมถ้ามีฝรั่งมาถาม Where are you from? ตอบได้ยัง ได้แล้ววันนี้ได้เรื่องมากๆวันนี้ตอบ
Where are you from? Where are you from?
Hello, my name is I am from Thailand. I am Thai.
Nice to see you. บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายทุกคนเลย โอเค Min is a Thai โอเคเขาบอก Where are you from? อ้าว Where are you from?